ต้นหอมที่ปลูกฝากไว้ในเข่งข่าแดงใหญ่ ตอนนี้เขาแตกกอเริ่มแน่นเบียดกันแล้ว วันนี้กิ่งจะมาถอนต้นเขาไปปลูกใส่เข่งใหม่กันค่ะ กิ่งก็จะปลูกใส่เข่งไซส์เบอร์เดิม เบอร์แปดปากกว้าง สิบจุดห้า นิ้ว กิ่งจะรองก้นเข่งด้วยฟางข้าวที่ห่อมาจากบ้านต่างจังหวัด แล้วก็จะใช้ดินที่หมักกับปุ๋ยมูลวัวไว้ ดินก็จะเป็นดินเก่าที่กิ่งเก็บจากการเหลือในการปลูกผักแต่ละครั้ง ไหนที่โละแปลงโละกระถางโละเข่ง ก็จะมาเทรวมๆหมักกับมูลวัวทิ้งไว้ เวลาที่อยากจะปลูกพืชปลูกผักก็จะสามารถเอามาใส่ปลูกได้ทันที ก็จะใส่ดินลงไปทับพอประมาณ แล้วเอาฟางปิดทับหน้าดินไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะรดน้ำพรมหน้าดินให้มีความชุ่มๆ ต้นหอมที่กิ่งจะแบ่งเอามาปลูกวันนี้ พันธุ์ของเขาไม่ได้หาซื้อมาจากที่ไหนเลยนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมกำละสิบบาทที่ซื้อมาจากตลาด กิ่งแบ่งเอาต้นเขามาปลูกชำลงดินไว้ ตอนนี้เขาต้นโตงามแต่ก็ก็เลยจะมาขยายพันธุ์ใส่เข่งอื่นเพื่อที่จะมีเก็บมีกินได้เยอะขึ้น ปลูกใส่เข่งดูแลง่ายพืชโตเร็วจริงๆ ที่กำลังเล็งๆอยากปลูกหอมอยู่ต้องลองเลยนะคะ ที่ย้ายมากิ่งก็จะไม่ได้ตัดรากหรือตัดต้นเขาทิ้งไปนะ เพราะต้นเขาไม่ได้มีความช้ำหรือไม่ได้เดินทาง กิ่งก็จะแยกกอออกแล้วปลูกลง แบ่งระยะห่างการปลูกหรือกะระยะตามที่พอเหมาะของเราได้เลยเวลาปลูกหรือย้ายต้นไม้ต้นผักแบบนี้กิ่งจะเลือกย้ายเป็นตอนเย็นนะคะ เพราะอากาศเขาจะไม่ร้อน เขาก็จะเจออากาศเย็นไปทั้งคืนจนถึงเช้า ถ้าปลูกและใช้ฟางคลุมหน้าดินแบบนี้ เวลาปลูกพืชหรือชำพืชเขาก็จะมีโอกาสรอดมากกว่า เพราะฟางจะเป็นตัวช่วยพยุงและกักเก็บความชื้นชื้นไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่พื้นที่จำกัดแนะนำว่าใช้เข่งแค่เบอร์แปดหรือไซส์ปากกว้าง สิบจุดห้า นิ้วก็พอนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วไม่เปลืองดิน